สวัสดีจ้าเด็กๆ อยู่ด้วยกันกับ Ep.5 แล้วนะคะ ตอน EP 4 ใครดูแล้วไม่เข้าใจไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานที่ เป็นการพูดถึงเรื่องทั่วๆไปที่จะขยับเข้ามาสู่ Ep.5 นะคะ ก็แต่ Ep.5 เนี่ยไม่เข้าใจทำไม่ได้ นะคะมาดูว่า Ep.5 คืออะไร ก็จะมายกตัวอย่าง ในการหาพจน์ทั่วไปอีกแล้วนะคะ แต่วิธีการมันไม่ใช่การมองดูความสัมพันธ์แล้ว แต่ว่าเราจะมองดูว่า มัน มีวิธีการใดไหมที่จะทำให้หาพจน์ทั่วไปได้ง่ายกว่าการแค่มองดูความสัมพันธ์ เพราะว่าเด็กบางคนนักเรียนบางคนหนูยอมรับใช่ไหมคะว่า คือมันมองปรึ๊ดเดียวแล้วมองไม่ออกนะคะ มันต้องมีสูตร มันต้องมีเทคนิค มันต้องมีวิธีการ ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็จะมีสูตร มีเทคนิค มีวิธีการนะคะมาดูของหนังสือก่อนว่าเขาอธิบายหนูว่ายังไงบ้างมาดูข้อที่1นะคะ เขาจะหาพจน์ทั่วไปของลำดับ 2 4 6 8 10 ทีนี้เขาบอกว่า เริ่มต้นจากการพิจารณาความสัมพันธ์ของพจน์ 2 4 6 8 10เราก็จะเห็นว่าพอเราพิจารณา 2 เปลี่ยนเป็น 4 เพิ่มขึ้น 2 4 เปลี่ยนเป็น 6 เพิ่มขึ้น 2 6 เปลี่ยนเป็น 8 เพิ่มขึ้น 2 8 เปลี่ยนเป็น 10 เพิ่มขึ้น 2 ก็จะเห็นว่าพจน์ที่อยู่ถัดไปจะมากกว่าพจน์ที่อยู่ก่อนหน้า อยู่ 2 เสมอนะคะ ก็คือมันบวก 2 บวก 2 บวก 2 ถัดจากนี้ก็บวกไปอีก 2 เป็น 12 เขาก็เลยบอกว่าพิจารณาหาความสัมพันธ์ของลำดับที่ของพจน์กับพจน์ที่กำหนดให้ก็จะเป็นแบบนี้ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ว่าพจน์ที่ 1 เป็น 2 4 6 8 10 ใช่ไหมเมื่อกี้ มันเกิดขึ้นจาก2คูณ1เป็น 2 นี่ก็2คูณ2เป็น 4 2คูณ3เป็น 6 2คูณ4เป็น 8 2คูณ5เป็น 10 ก็จะได้พจน์ทั่วไปเป็น an เท่ากับ 2ทีนี้ลองมาดูข้อที่ 2 มั่ง ข้อที่ 2 7 9 11 13 15ข้อที่ 2 นะคะ 7 9 11 13 15 เราก็จะเห็นว่านี่ 7 9 11 13 15 มันก็เพิ่มขึ้นทีละ 2 เหมือนกัน นี่เพิ่มขึ้นทีละ 2 เพิ่มขึ้นทีละ 2 เหมือนกัน แต่ว่าพอเราไปพิจารณาความสัมพันธ์แล้ว มันจะเห็นว่านี่ 7 เกิดจากการเอา 2 ไปบวกกับ 5 9 เกิดจากการเอา 4 ไปบวกกับ 5 11 เกิดจากการเอา 6 ไปบวกกับ 5 13 เกิดจากการเอา 8 ไปบวกกับ 5 15 เกิดจากการเอา 10 ไปบวกกับ 5 ซึ่งไอ้2เนี่ยก็คือ2คูณ1 4 ตัวเนี้ยก็คือ2คูณ2 6 ตัวนี้ก็คือ2คูณ3 8 ตัวนี้ก็คือ2คูณ4และ 10 ตัวนี้ก็คือ2คูณ5เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าพจน์ทั่วไปคือ an เท่ากับ 2n บวก5เป็นแบบนี้นะคะที่หนังสือสสวท เขาให้หนูมานี่ให้ตัวอย่างหนูมาเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยงงไหม งงเนาะงงใช่ไหมงงใช่ค่ะถ้างงมาเอาวิธีของคุณครู ไปดีกว่านะคะนี่ให้ดูเลยนี่เขาให้วิธีการนี้มาทั้งนั้นเลยใช้วิธีการนี้ทั้งนั้นเลย นะคะ นี่ถ้างงมาดูวิธีของคุณครูนะคะของครูต่ายเนาะ ไม่ต้องสนใจวิธีของหนังสือแล้วนะล้าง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 แค่ให้รู้ว่าอ๋อมันประมาณนี้ ของครูต่ายก็ให้พิจารณาเหมือนกันอันนี้จะไม่เขียนเป็นในรูปแบบของการเขียนอย่างถูกต้องถูกวิธีแต่จะ แนะนำให้ในเรื่องของการลองทดดูนะคะวิธีการเขียนหลักการเขียนอาจจะผิดจากหลักคณิตศาสตร์ไปบ้างก็มองข้ามไปบ้างนะคะมาดู เราจะพิจารณาความสัมพันธ์ก่อนว่าจาก2 4 6 8 10เนี่ยมันเกิดขึ้นยังไง มันก็เหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม2 4 6 8 10มันเพิ่มขึ้นจาก2เป็น4เพิ่มขึ้น2จาก4เป็น6เพิ่มขึ้น2จาก6เป็น8เพิ่มขึ้น2และ8จาก8เป็น10เพิ่มขึ้น2เพิ่มขึ้นครั้งละเท่าๆกันคือครั้งละ2เพราะฉะนั้นคุณครูเชื่อว่า an ตัวนี้ เชื่อว่านะคะ an ตัวนี้จะต้องมีค่าเป็น 2n แน่ๆนี่มี 2n เป็นส่วนประกอบแน่ๆแต่อย่าเพิ่งเชื่อให้ลองทดสอบดูก่อนมาทดสอบ มาทดสอบนะคะทดสอบพจน์ที่1 a 1เท่ากับ2 a 1ก็จะเท่ากับ2คูณด้วย1โอ้ยไม่ชัดใช่ไหมคะแป๊บแป๊บแป๊บ a 1ก็จะ เท่ากับ2คูณด้วย1ใช่ไหมคะ มันก็ได้เท่ากับ2 a 2เท่ากับ2คูณด้วย2นี่ a 2ก็จะกลายเป็น2คูณด้วย2 2คูณ2ก็จะเป็น4ตรงกันไหมคะเห็นไหมตรงกันนะนี่พจน์ที่1ได้1พจน์ที่2เป็น4 a 3เท่ากับ2คูณกับ3ได้6พจน์ที่3ตรงกันไหมคะ6นี้ตรงกันนะคะ6 พจน์ที่4พจน์ที่4เผื่อไม่เชื่อพจน์ที่4ได้2คูณนี่คูณ n n คือ4 2คูณ4ก็ได้8ตรงกันไหมคะพจน์ที่4เท่ากับ8ตรงกันนะคะพจน์ที่5เท่ากับ2คูณด้วย5 2คูณ5เป็น10เห็นไหมพจน์ที่5พจน์ที่5พจน์ที่5 1 2 3 4 5เท่ากับ10จริงไหมจริงเพราะฉะนั้นเราตอบได้เลยว่า ดังนั้น an เท่ากับ 2n นะคะดังนั้น an เท่ากับ 2n ง่ายๆเองเห็นไหม ไม่ต้องไปคิดอะไรยุ่งยากเหมือนกับของหนังสือนะคะเอาแบบนี้แหละ อ่ะทีนี้มาดูข้อที่2กันมั่ง ข้อที่2 7 9 11 13 15จาก7มาเป็น9เพิ่ม2จาก9มาเป็น11เพิ่ม2จาก11มาเป็น13เพิ่ม2 13มาเป็น15ก็เพิ่ม2เพราะฉะนั้นข้อนี้คุณครูคิดว่า an มีส่วนประกอบของ 2n คราวนี้คุณครูจะทดสอบแค่3ตัวนะคะอ่ะ a1 เมื่อ นี่เห็นไหม n เปลี่ยนเป็นเลข1เพราะฉะนั้น n ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลข1กลายเป็น2คูณ1 a 2ก็กลายเป็น2คูณ2 a 3ก็กลายเป็น2คูณ3พอมาอย่างเงี้ยหนูจะเห็นว่า2คูณ1มันได้เท่าไหร่2คูณ1มันได้2 2คูณ2มันเป็น4 2คูณ3มันเป็น6พจน์ที่1ของเราได้2พจน์ที่1ของเราได้2แต่ของเขาเป็น7ใช่ไหมของเขาเป็น7เพราะฉะนั้น ขีดเอาไว้นะคะเราต้องบวกเพิ่มอีก5ใช่ไหมพจน์ที่2ของเราเป็น4พจน์ที่2ของเขาเป็น9 4ทำไงให้ได้9ก็ต้องบวกเพิ่มอีก5พจน์ที่3ของเราเป็น6ของเขาเป็น11ทำยังไงให้6มันได้11ก็ต้องบวกเพิ่มอีก5จะเห็นว่าจากการที่มีแค่ 2n เฉยๆมันไม่เพียงพอมันไม่ถูกต้องแต่ละอันมันต้องบวกเพิ่มอีก5ดังนั้น เราจะได้ว่า an เท่ากับ 2n เฉยๆได้ไหมไม่ได้เนาะเพราะว่าพอเป็น 2n แล้วมันไม่ถึงมันต้องบวกเพิ่มอีก5เราก็จะได้ an เท่ากับ 2n บวก5นั่นเองนะคะวิธีการง่ายๆแค่นี้เองอ่ะมาดูในข้อที่3 2 5 8 11 14 2 เป็น 5 เพิ่ม 3 5 เป็น 8 ก็เพิ่ม 3 8 เป็น 11 ก็เพิ่ม 3 11 เป็น 14 ก็เพิ่ม 3 เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูต่ายคิดว่า an นะคะ ต้องมีส่วนประกอบของ 3n ชัวร์ มาลองทดสอบสัก 3 ตัว คือ a 1 a 2 a 3เจอ n เปลี่ยน n เป็น 1 ก็เป็น 3 คูณ 1 เจอ n เปลี่ยน n เป็น 2 ก็เป็น 3 คูณ 2 อันนี้ก็เป็น 3 คูณ 3 ใช่ไหม 3 คูณ 1 ได้ 3 3 คูณ 2 ได้ 6 3 คูณ 3 เป็น 9 พจน์ที่ 1 ของเราเป็น 3 แต่ของเขาเป็น 2 อ้าว 3 ทำยังไงให้ได้ 2 ก็ต้องลบออก 1 พจน์ที่ 2 ของเราเป็น 6 ของเขาเป็น 5 6 ทำยังไงให้ได้ 5 ก็ต้องลบออก 1 พจน์ที่ 3 ของเราเป็น 9 ของเขาเป็น 8 นะคะของเราเป็น 9 ของเขาเป็น 8 ทำยังไง 9 จะได้ 8 ก็ต้องลบออก 1 ดังนั้น an ของเราเป็น 3n เฉยๆได้ไหม ไม่ได้นะคะ an ของเราก็จะต้องเป็น 3n 3n เฉยๆไม่ได้ ต้องเป็น 3n ลบ 1 นั่นเองนะคะ แค่นี้เอง ไม่ยากเลย ง่ายๆ ง่ายง่ายนิดเดียว ง่ายนิดเดียวจริงๆนะคะ ง่ายนิดเดียวจริงๆ นี่ แค่นี้เอง